ฮือฮาสาวฝากประวัติในกลุ่มสมัครงานเห็นโปรไฟล์อึ้งคนหางานมีปาดเหงื่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาโลกออนไลน์ฮือฮาอย่างมาก เมื่อสาวผู้ใช้เฟซบุ๊กไม นัทสึฟ้าอุรโปนได้นำเรซูเม่ของเธอมาโพสต์ในกลุ่ม Job Thai Official Group เพื่อการหางานหาคน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงาน แต่เมื่อดูรายละเอียดเรซูเม่ของเธอแล้ว บอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ ทำเอาหลายคนที่กำลังหางานถึงกับต้องปาดเหงื่อเลยทีเดียว โดยเธอนั้นมีชื่อว่า คุณไมค์ปัจจุบันอายุเพียง 22 ปีจบจากคณะบริหารธุรกิจ เอกธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งตั้งแต่อายุ 18 ปี โดยเรียนควบคู่ชั้นมัธยมด้วยเกรดเฉลี่ย GPA 3.94 และเป็นผู้แทนบัณฑิตในการกล่าวนำในงานรับปริญญา รวมถึงจบปริญญาทเกียรตินิยมอึมบ้าในหลักสูตรภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับเอกการตลาดและการเงินของนิด้า เป็นคนเดียวในรุ่นที่จบด้วยอายุเพียง 21 ปีและได้เรียนที่คณะนิเทศศาสตร์ เอกโฆษณาและสื่อสารตราสินค้าจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 1 ปี นอกจากนี้เธอยังมีประสบการณ์ก่อนการทำงานอย่างเป็นติวเตอร์ ผู้ช่วยสอนที่นิด้า ผู้ช่วยวิจัยที่นิด้า และทำงานแปลภาษาอังกฤษเกี่ยวกับรถซูเปอร์คาร์ลงช่อง YouTube และในส่วนประวัติการทำงานนั้นเธอยังเคยทำงานเป็นผู้จัดการด้านการขนส่ง ผู้จัดการการตลาดสินค้า luxury และผู้ประสานงานโปรเจกต์ และเคยทำงานกับผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์ระดับโลกอย่างบูการีและแลมโบกินีอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นเผยถึงความต้องการว่า เธอมองหางานประเภท Management Trainee Marketing Business Development หรือ Project Management และพร้อมเรียนรู้งาน ทั้งนี้หลังจากเรซูเม่ของเธอถูกแชร์ออกไปอย่างแพร่หลาย ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตในโลกออนไลน์อย่างมาก หลายคนเห็นโปรไฟล์ของเธอถึงกับตาค้าง รวมถึงใครที่กำลังหางานก็ต้องปาดเหงื่อเลยทีเดียว นอกจากนี้ บางคนที่คิดว่ากำลังจะหางานใหม่ถึงกับต้องคิดใหม่กันเป็นแถว บ้างก็แนะนำเธอว่า อยากให้เธอลองไปสมัครงานที่ต่างประเทศ เพราะถ้ามาทำงานในไทย โปรไฟล์ระดับนี้อาจจะโดนกดเงินเดือนได้